โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี วิชาประวัติศาสตร์ประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยคุณครูกัญชยาบัญชรบุญ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับ Teacher โบในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบุคคลสำคัญของชาตินั่นก็คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสัปดาห์นี้นะคะจะยังเป็นเรื่องของบุคคลสำคัญของประเทศอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่า ครั้งนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องพระสุนทรโวหารนะคะ หรือสุนทรภู่ที่เด็กๆรู้จักกันนั่นเองค่ะ เอ๊ะท่านเป็นใครแล้วมีความเก่งกาจมีความสามารถในเรื่องใดนั้น เดี๋ยววันนี้ Teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ได้ยินกลอนบทนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้นึกถึงสุนทรภู่ซึ่งเป็นครูกวีของคนไทยนะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับวันสุนทรภู่ค่ะ พระสุนทรโวหาร หรือนามเดิม ภู่ หรือที่ผู้คนทั่วไปเรียกกันว่าสุนทรภู่นะคะ เป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียง ได้รับการยกย่องให้เป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดในสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันจันทร์เดือน 8 ขึ้น 1 ค่ำ ปีมะเมีย จุลศักราช 1148 เวลาเช้า 2 โมง เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 เขตพระราชวังหลัง กรุงรัตนโกสินทร์ ณ บริเวณด้านเหนือของพระราชวังหลัง ซึ่งเป็นบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยแห่งปัจจุบันนี้ บิดาเป็นชาวบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มารดาเป็นชาวเมืองอื่น เชื่อว่าหลังจากสุนทรภู่เกิดได้ไม่นาน บิดามารดาก็ได้หย่าร้างกัน บิดาได้ออกบวชอยู่ที่วัดป่ากร่ำ อันเป็นภูมิลำเนาเดิม ส่วนมารดาก็ได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลัง ถวายตัวเป็นนางนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ดังนั้นสุนทรภู่จึงได้อยู่ในพระราชวังหลังกับมารดา และได้ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลัง สุนทรภู่ยังมีน้องสาวต่างบิดาอีก2คน ชื่อฉิมและนิ่ม ในด้านการศึกษา วัยเด็ก สุนทรภู่ได้เริ่มเรียนหนังสือกับพระในสำนักวัดชีปะขาว ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามในรัชกาลที่ 4 ว่า วัดศรีสุดาราม อยู่ริมคลองบางกอกน้อย ต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียนนายระหว่างกรมพระคลังสวน ในกรมพระคลังสวน แต่ไม่ชอบทำงานอื่น นอกจากแต่งบทกลอน ซึ่งก็สามารถแต่งได้ดีตั้งแต่ยังรุ่นหนุ่ม ในด้านครอบครัว สุนทรภู่ได้ลอบรักกับนางข้าหลวงในวังหลังคนหนึ่ง ชื่อแม่จัน โดยที่มีคำสันนิษฐานว่าแม่จันจะเป็นบุตรหลานของผู้ดีมีตระกูล จึงได้ถูกกรมพระราชวังหลังกริ้ว จนให้ถึงกับโบยและจำคุกทั้งสองคน แต่เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จทิวงคตลง จึงได้มีการอภัยโทษ หลังจากสุนทรภู่ออกจากคุก ก็ได้เดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกลงจังหวัดระยอง การเดินทางครั้งนี้ สุนทรภู่ก็ได้แต่งนิราศเมืองแกลง พรรณนาสภาพการเดินทางต่างๆ เอาไว้อย่างละเอียด และลงท้ายเรื่องว่า แต่งมาให้แก่แม่จัน กลับจากเมืองแกลง สุนทรภู่ก็จึงได้แม่จันเป็นภรรยา สุนทรภู่กับแม่จันมีบุตรด้วยกัน1คน ชื่อหนูพัด ได้อยู่ในความอุปการะของเจ้าครอกทอง ส่วนหนุ่มสาวทั้งสอง ก็ได้มีเรื่องระหองระแหงกันเสมอ จนภายหลังก็ได้เลิกรากันไป สุนทรภู่ยังมีบุตรชายอีก3คน คือพ่อพัด เกิดจากภรรยาคนแรกคือแม่จัน พ่อตาบ เกิดจากภรรยาคนที่สองคือแม่นิ่ม และพ่อนิน เกิดจากภรรยาที่ชื่อแม่ม่วง นอกจากนี้ปรากฏชื่อบุตรบุญธรรมอีก2คน ชื่อพ่อกลั่น และพ่อชุบ พ่อพัดเป็นลูกรัก ได้ติดสอยห้อยตามสุนทรภู่อยู่เสมอ ทางด้านการงาน สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการในกรมพระอาลักษณ์ เมื่อพุทธศักราช 2359 ในสมัยรัชกาลที่2 เหตุที่ได้เข้ารับราชการนี้ไม่ปรากฏแน่ชัด แต่มีคำสันนิษฐานเอาไว้ว่า อาจจะแต่งโคลงกลเป็นที่พอพระทัย ทราบถึงพระเนตรพระกรรณจึงได้ทรงเรียกเข้ารับราชการ ด้านช่วงชีวิตของสุนทรภู่ สุนทรภู่รับราชการอยู่เพียง 8 ปี เมื่อถึงปีพุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคต หลังจากนั้นสุนทรภู่ก็ได้ออกบวช แต่จะได้ลาออกจากราชการก่อนออกบวชหรือไม่ ก็ยังไม่ปรากฏแน่ชัด แม้จะไม่ปรากฏโดยตรงว่าสุนทรภู่ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากราชสำนักใหม่ ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ก็ได้รับพระอุปถัมภ์จากพระบรมวงศานุวงศ์องค์อื่นอยู่เสมอ เช่นในปีพุทธศักราช 2372 เป็นพระอาจารย์ถวายอักษรเจ้าฟ้ากลาง และเจ้าฟ้าปิ๋ว พระโอรสในเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี สุนทรภู่บวชอยู่เป็นเวลา 18 ปี ระหว่างนั้นได้ย้ายไปอยู่ในวัดต่างๆหลายแห่ง เท่าที่พบระบุในงานเขียนของท่านได้แก่ วัดเลียบ วัดแจ้ง วัดโพ วัดมหาธาตุ และวัดเทพธิดาราม งานเขียนบางชิ้นสื่อให้ทราบว่าในบางปี ภิกษุผู้เคยต้องเร่ร่อน ไม่มีที่จำพรรษาบ้างเหมือนกัน ผลจากการที่ภิกษุผู้เดินทางธุดงค์ไปที่ต่างๆทั่วประเทศ จึงได้ปรากฏผลงานเป็นนิราศเรื่องต่างๆมากมาย และเชื่อว่าน่าจะยังมีนิราศที่ยังค้นไม่พบอีกเป็นจำนวนมาก หลังจากลาสิกขาบท สุนทรภู่ได้รับพระอุปถัมภ์จากเจ้าฟ้าน้อย หรือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ รับราชการสนองพระเดชพระคุณทางด้านงานวรรณคดี สุนทรภู่แต่งเสภาพระราชพงศาวดาร บทเฮกล่อมพระบรรทม และบทละครเรื่องอภัยนุราช ถวายรวมถึงยังแต่งเรื่องพระอภัยมณี ถวายให้กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพด้วย เมื่อถึงปีพุทธศักราช 2394 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตลง เจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงสถาปนาเจ้าฟ้าน้อย ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่จึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่ายพระราชวังบวร มีบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร ช่วงระยะเวลาระหว่างนี้ สุนทรภู่ได้แต่งนิราศเพิ่มอีก2เรื่อง คือ นิราศพระปฐมและนิราศเมืองเพชร สุนทรภู่ได้พำนักอยู่ในเขตพระราชวังเดิม ใกล้หอนั่งของพระยามนเทียนบาน มีห้องส่วนตัวเป็นห้องพัก กั้นเฟี้ยมที่เรียกชื่อกันว่า ห้องสุนทรภู่ เชื่อว่าสุนทรภู่พำนักอยู่ที่นี่ ตราบจนสิ้นชีวิต เมื่อปีพุทธศักราช 2398 สิริรวมอายุได้ 69 ปี ผลงานของสุนทรภู่ มีงานประพันธ์ของสุนทรภู่เท่าที่ค้นพบได้ ปัจจุบันมีปรากฏอยู่เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น และสูญหายไปอีกเป็นจำนวนมาก ถึงกระนั้นก็ตามจำนวนเท่าที่ค้นพบ ก็ถือว่ามีปริมาณค่อนข้างมาก เรียกได้ว่าสุนทรภู่เป็นนักเลงกลอนที่สามารถแต่งกลอนได้รวดเร็วหาตัวจับยาก ผลงานเด่นๆของสุนทรภู่ที่ค้นพบในปัจจุบันมีดังต่อไปนี้ ทางด้านกลอน มีบางส่วนบางตอนจากนิราศภูเขาทอง และขุนช้างขุนแผน และสุดสาคร ทางด้านนิทาน โคบุตร พระอภัยมณี พระชัยสุริยา ลักษณวงศ์ และสิงหไกรภพ ทางด้านสุภาษิต สวัสดีรักษา เพลงยาวถวายโอวาท สุภาษิตสอนหญิง ทางด้านบทละคร มีการประพันธ์ไว้เพียงเรื่องเดียวคือ อภัยนุราช บทเสภา ขุนช้างขุนแผน และเสภาพระราชพงศาวดาร ด้วยเหตุนี้เอง ประเทศไทยจึงได้ยกย่องให้สุนทรภู่เป็นกวีเอกของชาวไทย และได้ถือเอาวันที่ 26 มิถุนายน ก็คือวันเกิดของสุนทรภู่ เป็นวันสุนทรภู่อีกด้วยค่ะ
และจากที่เด็กๆนะคะ ได้ดูประวัติของพระสุนทรโวหารไปแล้วนะคะ teacher ก็เชื่อว่าเด็กๆจะต้องมีความรู้และเข้าใจมากขึ้นแน่นอนค่ะ ว่าพระสุนทรโวหารนั้นมีความถนัด มีความชอบ มีสิ่งที่เราควรนำไปเป็นแบบอย่างในด้านใดนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็มีการบ้านฝากไว้ให้เด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เป็นการบ้านง่ายๆ 3 ข้อด้วยกันค่ะ เพื่อเป็นการทบทวน ความรู้และความเข้าใจที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติของสุนทรภู่นั่นเองค่ะ ข้อ 1 สุนทรภู่เกิดวันที่เท่าไหร่ ข้อ 2 สุนทรภู่มีความถนัดในเรื่องใด ข้อ 3 ผลงานของสุนทรภู่มีอะไรบ้าง ให้เด็กๆยกตัวอย่างมา 2 ผลงานนะคะ
Can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me.